โลสวัสดีทุกคน วันนี้มาเจอกับของเล่นกันเยอะแยะนะคะ เรียงแถวกันเข้าหน้ากระดานเลย โอ้โห ก่อนมาดูคลิปของเราฝากน้องๆกดติดตาม Subscribe ด้วยนะจ๊ะ ไปดูของเล่นกันเลย มันจะยกขบวนกันไปไหนเนี่ย ดูใกล้ๆกันเลยดีกว่า ทอยโซโรท็อปนะจ๊ะ ไปแล้ว เดินแล้ว ห้องเดี๋ยวจับสายไว้นะห้องเข้าไปเร็ว ไม่ <laughs> ขี่หลังด้วย ดูในหางด้วยน้องๆดู แง่ อ้าว ตัวนี้บ้างนะคะ โอ้ยไปถึงไหนแล้วนี่ อู้มาแล้วมันคือ เจ้าไดโนเสาร์ หน้าเหมือนอูฐทีเล็กของเรามาขวางไทรเซราทอปส์ อย่าไป นี่ตัวนี้มันไปแล้วนู่นน้องๆ กลับมาเลยกลับมาหาเพื่อนๆเลยนี่ หน้าเหมือนอูฐจะไปไหน นี่ตัวนี้ ลิง นี่น้องๆมันเรียงแถวแล้วมันเดินแบบไม่เป็นระเบียบนะคะเรียงแถวเฉยๆนี่แต่พอเดินจริงนี่ กระจายกระจายคนละทิศทางเลย ดูไอ้ลิงตัวนี้โอ้โหโอเคค่ะน้องๆวันนี้ลากันไปก่อนนะคะฝากน้องๆ กดกระดิ่งให้เราด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ บ๊ายบาย